未来とはวินาทีจากนี้จะแค่เฝ้ารอไม่ได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยโอกาสนี้จะเป็นอนาคตของพวกเรารุ่นต่อไป
วันนี้นะคะหนูจะมาเล่าถึงวันเดบิวต์ผ่านมาไม่นานนี่เองทุกคน วันนี้หนูรู้สึก happy มาก หนูจะมาเล่าก่อนที่เหมือนแบบว่าความรู้สึกทั้งหมดมันจะหายไปเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> คือจริงๆหนูชอบเพลงนะแต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ใช่กับ MV หนูแบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เท่าไหร่ <laughs> ใช่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันไม่มีฉากแนะนำตัวพวกหนูนี่อันนี้คือสิ่งที่หนูแบบว่าคาดหวังและตั้งตารอที่แบบว่านึกว่าจะมีชื่อพวกหนูใน MV อะไรเงี้ยเสียใจเสียใจนิดหน่อยทำไม MV ออกน้อยจัง นั่นสิอาจจะเพราะว่าหนูเป็นหนูอยู่แถวหลังอะทุกคนหนูหนูไม่ได้อยู่แบบว่า front หนูเป็นเมมแถวแบบว่าข้างหลังอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอาจจะได้แบบว่าเฉลี่ยซีนไม่ได้เท่าเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ก็หนูไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่แค่ซีเรียสตรงที่มันไม่มีชื่ออะไรเงี้ยถ้าแบบว่ามันมีชื่อขึ้นมานิดนึงก็น่าจะแบบ it's okay แต่หนูก็มั่นใจว่าทุกคนอาจจะจำชื่อพวกเราได้นะคะ พวกเรามีแค่สิบเอ็ดคนเองทุกคนทุกคนจำได้แน่นอนรุ่นห้าอะไรอย่างงี้ สักวันหนึ่งทุกคนจำคำหนูไว้ สักวันหนึ่งหนูจะไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่สามารถลืมหนูได้ <laughs> หนูจะไปยืนอยู่ตำแหน่งที่แบบว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องทายหนู <laughs> ถือว่าเป็นไฟ เราต้องคิดในทางแบบว่าที่ดีนะคะทุกคน เอามาเป็นแรงฮึด ก่อนที่จะวันเดบิวต์อะหนูรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้กดดันอะไรเลย หนูรู้สึกเฉยๆอะทุกคน ใช่ หนูรู้สึกว่าอ๋อ มันก็แค่จะมีงานอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนนอกจากงานเดบิวต์เราก็ซ้อมงาน พี อาร์ ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ Request Hour อีกอะไรเงี้ย มันแบบว่าหลายงานมันทับกันจนหนูรู้สึกว่าตอนก่อนที่จะเริ่มงานเดบิวต์หนูโฟกัสผิดจุดทุกคน รู้สึกว่าเออนอกจากที่จะต้องซ้อมงานเดบิวต์แล้วหนูก็ต้องซ้อมแบบ พี อาร์ พี อาร์ เสร็จก็มี Request Hour อีกอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโฟกัสผิดจุดไปนิดนึง ตอนแรกหนูก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร ก่อนถึงวันเดบิวต์หนูก็มีถ่ายงานใช่ไหมคะ เป็นงาน documentary นั่นแหละทุกคนจะได้เห็นหลังจากนี้แน่นอนอะไรเงี้ย เหมือนหนูก็ได้มาแบบได้วันหยุดมาอะไรเงี้ย เพราะก่อนที่วันจะเดบิวต์อะมันไม่มีวันหยุดเลย มันมันมีแต่ซ้อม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  แล้ววันนั้นนะเป็นวันที่แบบว่าได้ถ่าย documentary ใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าได้มีวันหยุดทุกคน ก็เลยแบบเออได้ทวนได้นอน แล้วแบบว่าได้ทวนแบบความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเพิ่งคิดได้ว่าอ้าวนี่กำลังจะเดบิวต์แล้วนะอะไรเงี้ยแบบว่าเรากำลังจะเดบิวต์แบบอีกไม่กี่วันแล้วนะอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นหนูก็มานั่งเปิดฟังเพลง list เพลงที่ต้องขึ้นอะไรเงี้ย ก็แบบมานั่งคิดภาพตัวเองบนเวทีทุกคน แล้วอยู่อ่ะหนูก็เริ่มรู้สึกตัวว่าเฮ้ยนี่ฉันกำลังจะเดบิวต์เลยนะอะไรเงี้ย setlist ก็โหดมาก เพลงแรกคือเราเปิดมาด้วย Iiwake Maybe อะไรเงี้ย อันนี้หนูรู้สึกเอง คือมันจะเป็นเพลงน่ารักก่อนแบบขายความสดใสแบบน่ารักก่อน แล้วก็คั่นด้วยแบบว่าซิงเกิลสิบเจ็ด เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบ setlist ที่แบบว่าเดบิวต์ของพวกเราอะไรเงี้ย ดีใจที่แบบว่าได้เดบิวต์สักที แล้วก็ มันเป็นความที่มีความรู้สึกว่าเราทำงานแล้วอะทุกคนไม่รู้ว่าหนูรู้สึกเองไหมคือหนูรู้สึกว่าเราเริ่มทำงานแล้วในฐานะที่แบบเป็นรุ่นห้าแต่เรายังไม่ได้เดบิวต์มันก็เลยมีอะไรที่ติดอยู่ในใจว่าแบบเราออกงานแล้วนะแต่เรายังไม่ได้เดบิวต์อะไรเงี้ยพอไปซ้อมกับรุ่นพี่เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเรายังไม่ได้เดบิวต์อะทุกคนเหมือนแบบทุกคนอาจจะไม่ได้ยอมรับเราหรือเปล่าไม่รู้แค่คิดไปเองเราทำงานก่อนที่จะได้เดบิวต์อะไรเงี้ยมันเลยมีความรู้สึกว่าแบบเราต้องปรับตัวไวมากในการทำงานแล้วก็ความเป็น fresh ความ freshie ของเรามันหายไปพอได้แบบว่าได้ขึ้น stage debut ความ freshie ของเรามันเลยแบบปลดปล่อยขึ้นมามันเป็นเวทีที่สำหรับหนูนะเราใส่สุดมากๆสำหรับหนูหนูสุดมาก <laughs> หนูไปนั่งดูรูปแต่ละคนที่แบบว่าทุกคนถ่ายมาแบบโอ้หน้าหนูแย่มากหนูจะบอกทุกคนว่าอันนี้คือการเดบิวต์ครั้งสุดท้ายของหนูแล้วชีวิตนี้หนูเดบิวต์มาสามครั้งแล้วทุกคนหนูก็เลยค่อนข้างรอการเดบิวต์รอบนี้เป็นพิเศษใช่ก็ตอนที่อยู่หลัง stage อะตอนนั้นอะวินาทีนั้นหนูมีความรู้สึกว่าแบบโอ้อันนี้คือวันที่เรารออยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยแบบว่านี่คือเราจะได้เป็นรุ่นห้าเต็มตัวแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่แบบว่าการันตีว่าเราคือรุ่นห้าของ บี เอ็น เค แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็แบบหันไปข้างๆแล้วพี่พาวนั่งอยู่พอดีหนูก็เลยคุยกับพี่พาวว่าพี่พาวอันเนี้ยคือเดบิวต์ครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะคุยกับพี่พาวไปแล้วพี่พาวก็แบบหันหน้ามาก็บอกว่าอืมอะไรเงี้ยแบบว่ามันจะไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วเรามาทำให้มันดีที่สุดด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ my god ใช่มันปลื้มปริ่มมากใช่แล้ววันงานนิปปอนอ่ะคนเยอะมากไม่ได้คาดหวังแต่ก็แอบคาดหวังว่าแบบคนจะมาดูอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็เพื่อนหนูก็มาเยอะมากทุกคนหนูก็บอกเพื่อนว่าเออมามานะมามาเป็นหน้ามาให้หน่อยอะไรเงี้ยกลัวแบบว่าไม่มีคนมาเชียร์เออประมาณนั้นกลัวแบบกรี๊ดสู้คนอื่นไม่ได้ ขอบคุณมากหนูรู้สึกดีใจมากอะไรเงี้ยเหมือนแบบเออเห็นพวกมันมาก็ดีใจอะไรเงี้ยทุกคนพัฒนาขึ้นมากใช่หนูรู้สึกว่าน้องๆอ่ะเก่งขึ้นมากเลยทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมเด็กที่แบบว่ายังรับจังหวะไม่ได้ในวันนั้นอะไรเงี้ยเหมือนช่วงแรกๆอ่ะหนูกังวลเพราะว่ารุ่นห้ามีปัญหาที่เหมือนแบบว่าคือหนูอ่ะเคยทำงานถึงหนูจะเป็นคนที่ไม่ได้เต้นเก่งแต่หนูก็พอมีประสบการณ์ด้านการเต้นมาบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าออกงานหรือว่าอะไรต่างๆการจัดการปัญหาบนเวทีมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเออใช้เซนส์ได้อะแล้วทีนี้หนูก็กังวลว่าน้องๆจะแบบว่าไปถึงจุดนั้นกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่วันนี้มันแบบว่าเฮ้ยไอ้พวกเด็กมันทำได้อะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกแบบเออ fulfill เนาะคือมันเป็น feel พี่ใหญ่หรือเปล่าทุกคนหนูไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่หนูไม่เคยเป็นพี่ใหญ่ของรุ่นเข้าใจปะแต่วันนี้มันคือการเป็นพี่ใหญ่ของรุ่นครั้งแรกหนูรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กพวกนี้มันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยไอเด็กพวกนี้มันก็เก่งเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเราเห็นตั้งแต่วันที่มันย่ำเท้ายังไม่เท่ากันอะทุกคนเป็นแขนข้างเดียวกับขาอะไรเงี้ยแล้ววันนี้มันแบบโอ้ my god เจ๊ภูมิใจมากตอนแรกอะกลัวเพราะว่า setlist มันโหดใช่ปะพวกเราอะแบบว่ามีคนเจิมเจิมดราม่าไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยตอนแรกก็นึกว่าน้องๆอาจจะเสียความมั่นใจกันเออมันมันก็ต้องมีบ้างเข้าใจปะแบบว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมั่นใจเหมือนหนู <laughs> คือหนูเป็นพวกมั่นมาก แต่พอมีทุกคนนั่นแหละถึงมั่นใจสำหรับหนูนะ หนูรู้สึกว่าหนูมั่นใจเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูมีแฟนคลับที่ดี เป็นแฟนคลับที่คอยเตือนเราแบบน่ารักน่ารัก คอยให้คำปรึกษาคอยเตือนเราอะไรเงี้ย คอยให้กำลังใจเราอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเออหนูมีแฟนคลับ backup ที่ดีอะไรเงี้ย แต่น้องๆที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เหมือนทุกคนก็ยังแบบว่าต้องหาหาพลังหาที่พึ่งอะไรเงี้ยของตนเองอยู่อะไรเงี้ยอืมประมาณนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าเออกลัวมันถอดใจแล้วทีนี้เหมือนแบบวันนั้นมันตัดเต้นได้แล้วหนูก็เลยภูมิใจมาก Oh my god คือมันเต้นได้โหดมากจริงหนูรู้สึกว่าบางคนอะเต้นดีกว่าหนูเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยสักวันหนึ่งน้องจะแบบจะไปได้ไกลน้องมันก็คงอยากทำให้เห็นแหละว่าแบบเอออย่างน้อยอะพวกหนูถึงพวกเราจะไม่ได้เต้นเก่งแบบว่าเออแบบมาเลยนักเต้นอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยพวกเราก็เหมือนแบบเฮ้ยสื่อสารเพลงเนี้ยไปให้ทุกคนได้ฟังเออได้แบบเอาความหมายของเพลงเนี้ยสื่อถึงหัวใจทุกคนอะไรเงี้ยพวกเราคุยกันว่ามันคงจะดีมากเลยนะถ้าแบบแฟนคลับอินกับสิ่งที่เราแสดงถึงเราไม่ได้เป็นคนเต้นเก่งร้องเก่งแต่ถ้าแฟนคลับอินในสิ่งที่เราแสดงอะไรเงี้ยนั่นคือแบบอะไรที่แบบเฮ้ยสำเร็จแล้วสำหรับพวกเราอะไรเงี้ยแล้วซึ่งวันนั้นแบบว่าเราเห็นทุกคนแบบโอ้กรี๊ดเสียงดังมากแล้วก็รู้สึกว่าทุกคน joy เวลาขอเสียงทุกคนก็เฮ้ก็เฮกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้ my god ทุกคนฟินมากภูมิใจหนูชอบมากสองเพลงแรกเป็นอีวาเกะนะคะกับ Give Me Five อะไรเงี้ยอีวาเกะคือหนูไม่คิดว่าหนูจะได้เต้นเพลงนี้เลยทุกคนเชื่อป่ะเพราะว่า list เพลงพี่พี่แบบพี่เชอร์อะไรเงี้ยเลือกให้หนูมันจะเป็นเพลงที่แบบค่อนข้างแบบฮึกเหิมเออนิดหน่อยอะไรเงี้ยแบบว่าตั้งแต่ Heavy Rotation แล้วแบบว่าอะไรที่มันแบบ จักจีอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีเพลงแนวนี้ให้หนูเต้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยหนูก็เลยอู้แปลกเป็นเพลงที่แปลกใหม่มากสำหรับหนูแล้วก็ในชีวิตนี้หนูไม่ค่อยได้เต้นเพลงจักจีจักจีอะไรแบบนี้แบบนานแล้ว <laughs> เออแล้วก็อาหลียืน center คือหนูอะเคยบอกอาหลีแล้วว่าอาหลีแกตอนแรกอาหลีมันไม่ไม่มั่นใจเว้ยคือหนูอะคุยเคยคุยกับน้องแล้วว่าเฮ้ยแกเป็น center ที่ดีได้เว้ยเพราะว่าช่วง candidate น้องเคยยืน center แล้วรอบนึงแล้วคือเหมือนน้องยังไม่มั่นใจอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่ามันถูกต้องแหละมันมาในเวลาที่เหมาะสมใช่คนใช่เพลงใช่เวลาใช่ทุกอย่างมันเลยลงตัวอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าโอ้ is the best เพลง River oh my god ประทับใจมากรู้สึกว่าพอเต้น River เราต้องอยากออกกำลังกายขึ้นไปอีกเหมือนแบบท่าเต้นมันดีมากนะทุกคนมันเป็น feel แบบฮิปฮอปฮิปฮอปหรอแบบอืมมันคือล็อกอะแบบฮิปฮอปแบบล็อกเลยแบบเฮ้ยปึงปังปึงจังหวะเป็นปะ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 อะไรเงี้ยคือมันลงท่าเต้นมันลงจังหวะทุกทุกแบบจังหวะแบบเขาเรียกอะไรทุก beat อะไรเงี้ยท่าเต้นมันจะอยู่ในทุก beat เลยแล้วหนูรู้สึกว่าโหเป็นเพลงที่เต้นแบบยับมากอะไรเงี้ยพอตอนที่หนูซ้อมมาทุกคนเชื่อป่ะหนูหมดแรงแต่ MiraitoWa ละเพลง River หนูน้ำมูกไหลอะน้ำมูกไหลเข้าปาก <laughs> จงเข้าไปเข้าไปเข้าไปได้ you can do it เหมือนเราว่ายน้ำอะแล้วเหมือนเราจะพยายามจะว่ายไปฝั่งนู้นแบบหนูว่ายท่าหมาท่าหมาไปฝั่งนู้นอะไรเงี้ยท่าเต้นมันก็จะมีความยากและความหนืดความ slow ความ fast fast and slow อะไรเงี้ยแบบว่า ในท่าเต้นหนูชอบในพลังของรุ่นหนึ่งในแบบเพลง River มากรู้ปะก็เลยคิดว่าเรามานั่งดูคลิปรุ่นหนึ่งเต้นกันแบบเยอะๆไหมแล้วก็ เอาพลังตรงนั้นของรุ่นหนึ่งมาอะไรเงี้ยแล้วก็เอาความเนียบของรุ่นสามมาอะไรเงี้ยแบบพี่รุ่นสามก็เต้นได้แบบ detail แบบดีมากอะไรอย่างงี้เราก็เลยเอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบด้วยความที่พวกเราก็ไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบเอา detail ที่แบบรุ่นพี่รุ่นสามมาทำไว้มาไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือเอามาได้แต่ว่าทำทำยังแบบไม่ได้ชัดเจนเท่าพี่เขาอะไรเงี้ยแต่สักวันหนึ่งหนูรู้สึกว่าถ้ากลับมาเต้นเพลงเนี้ยมันทำได้เว้ยมันทำได้เข้าวงนี้คุ้มใช่คุ้มจริงๆ <laughs> คือหนูมีความรู้สึกว่าพอหนูอะทำตรงตรงนี้มานานอะไรเงี้ยเหมือนโอชิที่หนูชอบอะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆส่วนมากหนูจะเป็น respect มากกว่าเหมือนอย่างพี่เชอร์อะไรเงี้ยหนูมองพี่เชอร์ว่าเป็นแบบว่ากัปตันอะไรเงี้ยคุณกัปตันที่เหมือนแบบด้วยความที่เพื่อนหนูชอบพี่เชอร์เยอะมากหนูก็เลยแบบว่าไม่อยากจะแบบทับลายอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เชอร์นี่คือเหนือเมนของทุกหลายๆคนมากหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกว่าพี่เชอร์คือเหนือเมนเป็นคนที่ทุกคนก็ต้องชอบอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าอาจจะด้วยความที่เขาแบบแฟนคลับเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้เข้าถึงตัวเขาขนาดนั้นแบบว่าข้อมูลอะไรของเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนรับรู้ถึงแบบชีวประวัติที่แบบว่าอยู่หน้าฟีดที่มันผ่านขึ้นมาอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยได้รู้แบบรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะรับรู้เหตุการณ์ของพี่เชอร์ผ่านแบบว่าหน้า trailer แบบว่าหน้า feed อะไรเงี้ยบ่อยมากจนมาแบบว่ามาเป็น member จนหนูรู้สึกว่าหนูแบบมองพี่เขาอีกมุมหนึ่งเลยอะไรเงี้ยพี่เขาเป็นคนหนึ่งที่แบบแบบว่าน่า respect มากทุกคนเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมากแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าใส่ใจเหรอเป็นคนที่ทำงานเก่งมากอ่ะโอ้รู้สึกขอบคุณ บี เอ็น เค ที่มีพี่เชอร์ถ้า บี เอ็น เค ไม่มีพี่เชอร์คงแย่มากแน่ๆเข้าใจทุกคนเข้าใจที่หนูพูดไหมเหมือนตารางงานส่วนใหญ่อะไรเงี้ยหรือว่าหลายๆอย่างพี่เชอร์เขาดูแลให้หมดเลยเหมือนแบบพนักงานที่แบบทำหน้าที่หลายอย่างว่าเกินเงินเดือนสุดๆอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเขาทำด้วยใจอ่ะเข้าใจว่ารู้สึกว่าโอ้พี่เชอร์ถ้าแบบเป็นหนูหนูแบบไม่ทำนะคะตรงนี้อะไรเงี้ยหนูให้แบบคนที่เขาแบบทำหน้าที่ตรงนี้ทำเลยดีกว่าอะไรเงี้ยแต่พี่เชอร์เขาทำอะไรเล็กๆน้อยๆเขาทำหมดเลยเว้ยแม้แต่เรื่องที่แบบพวกเราคิดว่าไม่น่าใช่เขาไม่น่าทำแต่เขาทำ <laughs> เขาแบบอยู่ในทุกๆอย่างของพวกเราเลยแบบทุก process ทุกงานแบบใช่ทุกเบื้องหลังอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างแบบเออ respect พี่เขาแบบว่าในด้านการทำงานคือแบบสุดยอดสุดยอดจริงสุดยอดจนแบบอยากกราบ <laughs> อยากกราบพี่เชอร์ใช่แบบเก่งมากเลยเนาะเขามีงานไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยรู้สึกว่าโอ้ my god พี่เขาคือคนที่น่าเคารพบูชาอย่างยิ่งใช่พี่เชอร์คือคนที่ขายวิญญาณให้กับ บี เอ็น เค เพราะว่าพี่เขาอะชอบในสี่สิบแปดด้วยเว้ยเขาคงอยากทำอะไรเพื่อแบบสิ่งที่เขาชอบนี่แหละคือคนที่หนูรู้สึกว่าหนู respect มากคือเขาทำสิ่งที่เขาชอบแม้มันจะไม่ได้แบบผลตอบแทนหรือผลตอบรับที่ดีอะแบบมากขนาดนั้นถ้าไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละหนูก็เลยรู้สึกแบบโอ้นี่แหละหนูอยากใช้ชีวิตเหมือนพี่เชียร์จังอะไร
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application